สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับหยกนะคะ หยกมีทั้งหมดกี่ชนิดนะคะ หยกจะมีทั้งหมดอยู่สองชนิดนะคะ ชนิดแรกก็เรียกว่าหยกเนฟไฟรต์นะคะ ซึ่งสีของเขาส่วนใหญ่จะเป็นสีออกเขียวๆนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่คุณภาพของหยกเนฟไฟรต์เนี่ยเขาจะใช้ไปกะไปในการทำเครื่องประดับที่เป็นเครื่องประดับแกะสลักนะคะ ก็จะมีสีเขียวสีเดียว แล้วก็แหล่งที่สำคัญของหยกเนฟไฟรต์เนี่ยก็จะเป็นประเทศออสเตรเลียนะคะ จะเป็นหยกที่ชนเผ่าของประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาใช้ทำเครื่องประดับนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะการแกะสลักนั่นเองค่ะ ส่วนหยกอีกชนิดหนึ่งที่มีราคาแพงกว่าหยกเนฟไฟรต์ก็คือหยกเจไดต์นะคะ หยกเจไดต์เนี่ยจะมีหลายสีด้วยกันนะคะ ในตัวของหยกเจไดต์เนี่ยเขาจะเอามาทำเป็นเครื่องประดับนะคะ มีทั้งแกะสลัก แล้วก็มีทั้งเป็นหัวแหวนอัญมณีเลยค่ะ ซึ่งราคาของหยกเจไดต์เนี่ยก็จะค่อนข้างสูงกว่าหยกเนฟไฟรต์มากๆนะคะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้คือจะเป็นหยกเจไดต์นะคะ สีเขียวที่ค่อนข้างมีคุณภาพสูงเลยค่ะ แล้วก็จะมีหยกเจไดต์ที่มีคุณภาพสำหรับการแกะสลักนะคะ ก็จะมีสีม่วงและเขียวนะคะ จริงๆแล้วเจไดต์มีหลายสีมากค่ะ อาจจะมีม่วงเขียว มีเหลือง แดงนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่า หยกเนี่ยจะมีแต่สีเขียวใช่ไหมคะ แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เลยค่ะ หยกเนี่ยมีหลายสีมากๆเลยนะคะ